เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ จัดทำบุญวันเกิดทุกปีสำหรับนายห้างใหญ่ท็อปไลน์มิวสิกเฮียทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดม ปีนี้ก็เช่นกัน จัดทำบุญเลี้ยงพระเพลงานนี้มีแขกในวงการเพลงลูกทุ่งหมอลำอินดี้ที่ยกขบวนกันมาร่วมแสดงความยินดีอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
วันนี้ก็เป็นบรรยากาศของคุณพ่อนายห้างนะคะ ก็ถือโอกาสอวยพรคุณพ่อนายห้างมีความสุข แข็งแรงเป็นเจ้าพ่อแห่งท็อปไลน์ดูแลลูกๆแบบนี้นะคะตราบนานเท่านานขอให้คุณพ่อนายห้างทวีชัยของเราอายุมั่นขวัญยืนค่ะ
ข่าวลูกทุ่งขอร่วม Happy Birthday ด้วยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย